เยชนะอันว่าปุกลาเราได้หับเอาและบูชากันหิมพานต์ มีคาถาประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสี่พระคาถาเตชนะปุกลาเหล่านั้นบสันตาไปอยู่ในที่แห่งใดบ่มีไฟสักอย่าง เพราะอำนาจผลบุญสุลกิตาจากที่เทพดาพระอินทร์พระญาพระญาพระพรหมโยมราชผู้มีอำนาจนักพุทธรณี อยากมีความยินดีมารักษานิพพยาหาโลคากบ่ได้แม่นว่าได้สร้างมาและหัวควายเป็นคนรวยบ่เดือดร้อนบ่ทุกข์ร้อนแนวใด ได้ลูกเมียก็ว่าง่ายดีทุกฝ่ายบารมีจักเป็นคนมีเดชานุภาพภาพแพ้ฝูงหมู่ศัตรู ดูว่าผิวพรรณงามทุกภาพยามยิ้มแย้มปากก็สดใสได้ความสุขทุกชาติมีอำนาจเหลือหลาย บ่ได้ไปสู่อบายทุกยากบ่ได้ไปลำบากตลอดกาลจะได้ไปเกิดท่วมพระศรีอานแท้ดีลีและนะ เยชนะอันบาปุกละเราใด ได้ถวายกันและบูชาทานาขันยังกันทานาขันอันเป็นดับไปด้วยคาถาสองร้อยเก้าพระคาถาเตชนะอันว่าปุกละทั้งหลายเหล่านั้น